เมื่อวานการบ้านเราไปฝึกอ่า บทดอกสร้อยเกี่ยวกับบทไหนคะ
ไก่แจ้ค่ะ
อ่าวันนี้ลองทดสอบท่องให้คุณครูฟังหน่อยว่าท่องได้กันหรือยังอ่าหัวหน้าสั่งเพื่อนลูก
ไก่แจ้ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้ มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอ่ย
เก่งมากแต่บทเดิมก็อย่าลืมบทเดิมของเราคือบท กาดำใช่ไหมคะอ้าว คุณโอม
กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกุ้มลุมล้อมท้องพัก น่ารักน้ำใจกะไรหนา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยลูก เดี๋ยววันหน้าเราจะทำบทท่องนี้ประกอบท่าทางด้วยนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่คุณครูจะให้นักเรียนทำชิ้นงานใบงานอ่ะเตรียมสมุดและดินสอขึ้นมาลูก